Hello, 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 hello everyone. Next to me to say again with the Hunter two one Next game The Legend Bank Mobile Legend Bang Bang. I am sorry to win. To me is a not light. And I am sorry to come slow because I have very work. สวัสดีครับพบกับ The Hunter ทู วัน กันแล้วนะครับ กับเกม Mobile Legends Bang Bang ตอนนี้ The Hunter ทู วัน มีเพจแล้วนะครับใน Facebook ชื่อเพจก็คือชื่อ The Hunter ทู วัน เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราจะเล่นแค่ตาเดียวนะครับ สำหรับคนที่มาดูย้อนหลังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ติเตียนด้วยนะครับว่าคลิปนี้ดีไหมหรือว่าอะไรดีไหม เพราะว่าผมจะได้เอาไปปรับปรุงได้ครับ รบกวนท่านผู้ชมหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำพูดไหนที่ไม่สุภาพผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราลองเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ ชนะหรือแพ้ไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรากล้าพอที่จะเล่นกับมันไหม คู่ต่อสู้ของเรา โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปลุยด้วยกันเลยนะครับ Let's go on Ranger มาเลย ลุยก็ลุย เขาว่าจะไม่ปะทะกับเดลอสแต่ขอปะทะสักหน่อย อันนี้แค่เป็นการถ่วงเวลาเพื่อให้ เกาะโล่สลายพลังงานลง แล้วก็ให้หน่วย ให้ ให้เพื่อนร่วมทีมเราที่อยู่ด้านขวาในการปราบ อีก สามสิบ วินาที เราก็จะตีโล่ได้แล้ว เดี๋ยว เลือดพออยู่ คิวได้ละสาม เบื่อตัวตลกชิบหายเลย โอ้โห ตัวตลกมาข้างหน้าแล้ว ดูเหมือนว่าลีซุนชินจะเป็นพวกแพ้ตัวบุกทะลวง ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเค มิยะกำลังจะตีป้อมแตกอีกป้อมหนึ่งแล้ว เวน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 ป้อมทางเหนือเรา โอเค มิยะปะทะกับไลล่า ของคู่ต่อสู้ โอเค ผมตีป้อมได้แล้ว แล้วก็ ปะทะกับไลล่า แต่ว่าผมได้รับบาดเจ็บ ผมเลยวาร์ปกลับมา ตอนนี้ทางใต้ของเราหมาป่ากับมือธนูไลล่าของ มือธนูไลล่า ที่เป็นสมาชิกกลุ่ม เฮ้ย สมาชิกทีม เข้าปะทะ โอเค ตัวตลก ตัวตลก เดี๋ยว ไอตัวตลก โอ้สู้เข้าเขตป้อมมากเกินไป เสียดายเสียดาย คีลอส โอ้โห โอเค มินเนี่ยนฝั่งเรา โอ้โห แพ้เพราะกีลอสตัวเดียว น่าเสียดายอ่ะ โอเคครับ ไม่เป็นไร น่าเสียดายนะ แบบถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราป้องกันฐานทางนั้นได้นี่คือแบบ จะป้องกันได้เลยนะ จริงๆ โห เราแพ้เลยอ่ะ สามเอ็ดต่อยี่สิบ น่าเสียดายอ่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะว่าที่แบบได้ต่อสู้กับ สู้กับลีซุนชิน แต่ก็ แต่ก็แพ้ ไม่เป็นไร เกมเป็นเกมครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ อ๋อ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเพจ The Hunter ทู วัน ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปของผมนะครับผม